ฝาก ความคิดถึง หาใครคนหนึ่งซึ่งจากกันไป เมื่อปลายปีก่อน ฝาก คำเว้าวอน ผ่านสายลมจรลอยร่อนถึงเขาว่าเรายังคอย เมื่อ ฝากเพลงเพลงนี้ ผ่านห่วงดนตรีที่ลอยล่องไปแม้ไม่มีค่า ว่าเว กา สุดกลั้นน้ำตาคิดถึงใบหน้าตอนอยู่ด้วยกัน ฉันใครคนอ่อนแอ ขี้แย คอยแต่ชะแงรำพัน ราตรีอันแสนเปลี่ยวเปล่าในโลกอันไร้แสงจันทร์ ไรแม้ความฝัน อันอบอุ่นใจ ฝากความ ห่วงหา ผ่านห่วงเวลาหวังว่าสักวันได้พบกันใหม่ ขอ อย่าลา ไกล อย่าแบ่งปันใจให้ใครคนใหม่ที่ไม่ใช่ฉัน